สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์เนาะ ช่วงเย็นครับบุรีรัมย์เริ่มไม่ค่อยออกแล้วครับ เริ่มเหนื่อยครับเนาะ กับหน้างานของเราวันนี้ครับผมทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับอยู่ที่ เทศบาลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับแปลงของท่านผู้ช่วยดำครับผมแล้วก็ อ่า เป็นแปลงมวยแทนครับแปลงนี้ เรามาถึงสองครั้งสองคราวครับผมเนาะเพราะรอบแรกเรามาแล้วก็ไม่จบบรรลุภารกิจครับ ได้ย้ายไปก่อนแล้วก็รอบนี้ก็มาเพื่อจะปิดงานฮะ เรียบร้อยครับเหลือแต่การเก็บงานนี่แหละครับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส ครับจอดเทียบท่ารอแล้วฮะรอเจ้า สดขาข้าวเบอร์สามสิบสามครับโดยอาจารย์ปลั๊กครับ ทำการเคลื่อนย้ายครับวันนี้ จะย้ายกลับไปอยู่ที่โรงงานครับโรงจอดเราก่อนครับเนาะ เพราะว่าเป็นเทศกาล โดนตาครับเนาะแล้วก็ แปลงถัดไปของพวกเราก็จะเป็นแปลงอยู่ที่เทศบาลน้องเต็งครับผมบ้านว่าหมู่เก้าเนาะ ใกล้ๆกับโรงงานของพวกเราเราก็เอาไปจอดโรงงานก่อน ให้น้องๆได้ ไปเที่ยวไปกินให้สนุกสนานครับไม่ต้องห่วงรถเนาะ พวกเราก็จะได้เสร็จสิ้นเรื่องของพิธีแซนโดนตา บูชาบรรพบุรุษครับของชุมชน เขมรของพวกเราเนาะเขมรเนาะ พิธีกรรมเป็นพิธีกรรมที่ต้องทำ ทุกๆคนที่เกิดมาเป็นเขมรเนาะ แล้วก็ เสร็จสิ้นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเรียบร้อยก็น่าจะได้เริ่มงานต่อครับ กับโคกหนองนาโมเดลของพวกเราครับผมเนาะ คลิปนี้เลย ให้มาดูเจ้า คูโบต้า ยู ห้า ครับกับฝีมือของอาจารย์ไม้สายรูปครับ รูปไปรูปมาฮะนี่ฮะ จาก เมื่อกี้พื้นที่ระเกะระกะครับ ตอนนี้สวยงามแล้วครับ รูปบ่อยครับเลยฝีมือดีเนาะ นี่ฮะ อาจารย์ไม้สายรูปของพวกเราก็ ถือว่า ประสบการณ์เรื่องรูปนี้ไม่ธรรมดาครับ ได้แต่รูปครับ ถือว่าประสบการณ์ที่ได้แต่รูปยังไม่เคยได้จริงจังกับเขาสักทีเนาะ หน้างานก็เหลือไม่เยอะแล้วครับ ใกล้จะจบแล้วครับ แปลงของที่ เทศบาลหนองเต็งก็ไปดูแปลงครับน่าจะขุดได้ครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ จริงจะเข้าสู่ช่วงของฤดูฝนครับโอ้ยขอโทษนะครับเนาะโทษที ฤดูหนาวนี่ก็คือ อ่าดินมันจะแห้งเร็วครับเพราะว่ามีลมหนาวพัดมาเนาะดินมันจะแห้งเร็วมันจะ ทำให้ น้ำแห้งเร็วลดเร็ว แล้วก็ง่ายต่อการขุดการทำงานของพวกเรา เสร็จสมบูรณ์เกือบเรียบร้อยครับ เพราะว่า ตรงนั้นนิดหน่อยครับผมเนาะดินที่ว่าเดินขึ้นไปเหยียบไม่ได้ดินมันเละมากครับก็เลยปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บครับ ขับเจ้าคูโบต้า ยู ห้า มาย้ายมาเก็บแป๊บเดียวจบแล้วครับ เก็บไม่ถึงชั่วโมงก็จบ พวกเราต้องเก็บงานให้จบอยู่แล้วครับเพราะว่าหน้างานพวกเรายังมีเหลือที่ค้างคา ฝั่งนี้อีกครับ นี่ครับผม กับการดึงดินเกาดินครับ มือต้องนิ่งครับเนาะมือต้องนิ่งมือต้องไวดู ลูบเกาลูบเกาครับ โดยเรื่องของน้ำหนักด้วยแหละครับเนาะ น้ำหนักตัวเบาครับเดินถอยหลังไปแล้วเดินนเดินถอยถอยถอยก็เกาไปเรื่อยก็คือจบครับ สวยงามครับผม แปลงนี้ก็ถือว่าสวยงามตามฤดูกาลก็ว่างั้นเนาะเพราะว่าเรามาขุดเดือนตุลาเนาะ แล้วก็ได้สวยงามเท่าที่เห็นนะครับ ได้เท่าที่เห็นนะครับเราขุดไปก็ มีแต่เดะมีแต่เรื่องของ ดินน่วมดินพังครับดินใกล้จะจมอะไรเงี้ยนะมีหลายๆด้านมีหลายๆอย่างครับ ก่อนจะเลิกงานครับอาจารย์ไมค์เคลียร์ริ่งกันครับเนาะ รอเจ้า รถมาเคลื่อนย้ายแค่นั้นนะครับก็คือเสร็จสิ้นภารกิจของสองชั้นครับ แล้วก็เมื่อรถย้ายมาถึงเราจะให้ดู ภารกิจการเคลื่อนย้ายรถของพวกเราครับ นี่ฮะ เคลียริ่งไม่ถึงสิบนาทีครับจบ อย่างสวยงามครับ มือนิ่งแล้วครับเนาะ ถือว่านิ่งแล้ว เร็วมากๆครับคล่องตัวมากครับกับอาจารย์ไม้ครับ ได้พักหลายวันครับ ผู้ทำงานคล่องตัวจริงๆครับผม กับงานโคกหนองนาและการเคลียร์ริงพื้นที่ฮะ เคลียร์ริมเก็บความสะอาดเก็บ หน้างานครับเนาะ ดึงให้เรียบร้อยนะครับถือว่า โอเคมากๆครับ ถ้าดินมันแห้งครับเจ้าของแปลงน่าจะต้องมาใช้รถ เจ้า รถไถคูโบต้าครับมาปาดดินอีกรอบหนึ่งเพราะว่าท่านมีรถไถเนาะแต่ผมว่า หน้านี้มันก็ได้แค่นี้นะครับพอถึงแต่งไปก็เท่านั้นกันนะ ต้องรอให้ดินมัน อ่ะ แห้งกว่านี้ก่อน ถึงจะทำงานได้ครับ นี่ครับ ฝีมืออาจารย์ไม้ของเราครับผม วันนี้พวกเราต้องเคลื่อนย้ายรถให้จบทั้งสองคันครับเพราะว่า พรุ่งนี้ก็จะให้น้องๆพักผ่อนได้เลยครับ วันนี้ถ้าไม้สายลูกไม่ได้มาช่วยคงไม่จบครับ หน้างานวันนี้เนาะเพราะว่าพื้นที่ที่ขึ้นไปบางทีมันก็ดินมันก็สูงนะเนาะ ดินมันสูงดินมันเดินไม่ได้ครับอย่างตรงนั้นครับที่ดินมันกองกองอยู่มันเดินไม่ได้จริงครับ เราเลยต้องปล่อยไว้ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเรากับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับหน้างานโคกหนองนาบ้านโคก พริกครับเทศบาลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับเรียบร้อยแล้วครับเป็นอันว่าเรียบร้อยครับ เนาะ รอรถมาย้ายอย่างเดียวครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเรา คลิปนี้ก็ เอาแค่นี้แหละครับเนาะ เดี๋ยวรอเจ้ารถเทรลเลอร์มาถึงครับจะถ่ายคลิปการเคลื่อนย้าย รถให้ชมอีกรอบนึงครับเนาะ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ